มาต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เอาต้นไหนดีล่ะ เดี๋ยวนะ ต้นนี้นะคะ เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ ใบที่ขึ้นมาใหม่นี่คือใบเผือกค่ะ ถ้าเพื่อนรับต้นนี้นะคะ ราคา 100 บาทค่ะ 100 บาท ส่วนต้นนี้นะ ถ้าไปด้วยกันเนี่ย 50 บาท เป็น 2 กระถางนี้ 150 นะคะ กวักมรกตดำกับด่างเหลืองนะคะ ที่เขามีลักษณะใบเผือกเนี่ย คือต้นเดิมต้นแม่เขาเนี่ยด่างจัดๆนะคะทุกคน เราก็เลยเอาก้านที่เป็นลักษณะก้านเล็กๆเนี่ยนะคะ เอามาเสียบชำ คือแม่เขาด่าง แต่ว่ามีก้านนี้ที่เป็นก้านเขียว เราก็เลยเอามาชำ ปรากฏว่าลูกเขาเป็นเผือกค่ะ เพราะว่าเขามีเชื้อด่างที่แรงมาก ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ก็เป็นกวักมรกต เราชำใบนะคะทุกคน แล้วใบเขาแบบเหี่ยวแห้ง แต่เขาให้ลูกเรามา ยังไม่ขายดีกว่าเนาะ กิ๊กไม่มั่นใจว่าเป็นด่างโบราณหรือว่าเป็นด่างเหลืองส่วนใบนี้นะคะ เป็นการชำใบคู่กวักมรกตด่างเหลือง ตอนนี้เขามียอดใหม่แล้วนะทุกคน ยอดใหม่ ยอดใหม่ ถ้าใครรับต้นนี้ ขายให้เลยค่ะ รวมไปกับต้นอื่นนะ 50 บาทนะ อันนี้ด่างเหลืองนะ มียอดใหม่ ยอดใหม่ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นด่างนะ อันนี้คือด่างจักรพรรดิ ด่างจักรพรรดิ ก่อนหน้านี้เราใช้วิธีการชำใบ ใบเขาแห้งนะคะ ตอนนี้เขาให้ต้นลูกใหม่ มีหัวแล้วนะ ต้นนี้ถ้าเพื่อนรับไปกับต้นอื่นนะ 50 บาทนะคะ เป็นด่างจักรพรรดินะคะ ที่บ้านเราไม่มี สังเกตว่าด่างจักรพรรดิกับด่างโบราณต่างกันตรงไหน ดูที่ก้านเนี่ยค่ะ ถ้าก้านเขียวนี้เป็นจักรพรรดิ แต่ถ้าก้านแบบนี้นะคะ เป็นโบราณ สองกระถางนี้ไม่ใช่ด่างนะ เป็นกวักจักรพรรดิโบราณ ก้านเขาจะลายๆ แต่ใบเขาไม่ด่าง ที่บ้านเรามีทั้งแบบด่างแล้วก็แบบไม่ด่าง แต่สองกระถางนี้เป็นกระถางที่ไม่ด่างนะคะ เราปลูกทั้งสองแบบ ดังนั้นเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นโบราณนะคะ กวักจักรพรรดิโบราณเนี่ย ก้านเขาจะลายๆแบบเนี้ย อันนี้คือโบราณ กวักจักรพรรดิโบราณ ไม่ใช่ด่างโบราณนะ ด่างโบราณเนี่ยมีอีกกลุ่มหนึ่ง ต้นนี้คือ กวักมรกตด่างโบราณนะคะ อันนี้คือด่างโบราณ ด่างโบราณ เนี่ยด่างโบราณ ก้านเขาจะลายๆนะคะ แต่ถ้าเป็นด่างจักรพรรดิ นี่คือด่างจักรพรรดิ ก้านเขาจะเขียวแบบนี้ค่ะ ก้านเขาจะเขียวแบบนี้นะ อันนี้คือ ด่างโบราณ อันเป็นด่าง พูดผิด อันนี้เป็นด่างจักรพรรดิก้านเขียว อันนี้เป็นด่างโบราณ ก้านเขาจะลายๆ ถ้าใครสนใจกิกกี้ก็ตัดสดขายก้านละ100นะคะ ทั้งด่างโบราณแล้วก็ด่างจักรพรรดิค่ะ ด่างโบราณกับด่างจักรพรรดิเนี่ยเป็นกวักมรกตที่หายากมากๆเลยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาขายกันราคาแพงมากเลยนะทุกคน ก้านหนึ่งก็700-800เลยนะ ตอนที่เราซื้อมาครั้งแรกเอามาทำเป็นแม่พันธุ์ ก้านเล็กๆเองค่ะ 700-800 ส่วนด่างโบราณไอ้ด่างจักรพรรดินี่หายาก หายากนะคะ ดังนั้นใครที่จะสะสมหรือว่าอยากจะสะสมกวักมรกตด่างจักรพรรดิก้านเขียว ด่างโบราณก้านลายนะคะ ก็น่าสะสมนะคะ ส่วนใครที่ ปลูกกวักมรกตเวลาเลือกซื้อนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้แม่พันธุ์ลักษณะที่เป็นแบบด่างน้อยๆแบบนี้ ด่างน้อยๆแบบนี้ โอกาสที่เขาจะให้ต้นลูกด่างสวยๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือแม่พันธุ์เขา แม่พันธุ์เขาเขียว แต่ลูกเขาออกมา ด่างสวย เนี่ยเห็นไหมคะทุกคน อันนี้คือ ต้นลูก เนี่ยเห็นไหมคะ ก้านนี้ให้ลูก3แต่ก้านนี้เนี่ย น่าจะเขียวนะคะ แต่ดูก้านเขาก็ชมพูนะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เรากำลังเร่งหน่อกวักมรกตนะคะ เพราะว่า เพื่อนของเราสั่งซื้อแล้วก็ เขาได้มีการตัดก้าน ขาย ตอนนี้แม่พันธุ์ก็เหลือแต่ตอค่ะ และอีกบางกลุ่ม ที่มี ด่างสวยๆนะคะ เพื่อนก็รับซื้อแบบยกกอยกกระถาง ตอนนี้แม่พันธุ์ก็เหลือน้อยมากนะ ดังนั้นช่วงนี้เราก็พยายามเร่งหน่อ ให้มีต้นลูก เพื่อจะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ รอ หรือว่าอยากได้ ก็ต้องกดติดตามไว้นะคะ จะได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้เลือกว่าอยากได้ต้นไหน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวกิกกี้ไปหาคุณปู่ก่อน คุณปู่โทรตามค่ะ สวัสดีค่ะ